คุณจำไว้นะครับ เรียกร้องผิดวิธีเนี่ยเป็นปีก็ไม่ได้เงินครับ ปัญหาส่วนใหญ่นะครับ กับการเรียกร้องค่าสินไหมจากบริษัทประกันเนี่ย หลายท่านนะครับ เรียกร้องผิดครับ เรียกร้องผิดในที่นี้นะครับ หมายถึงว่าเรียกร้องผิดที่ครับ ใครเป็นคนทำผิดนะครับ คนนั้นต้องเป็นคนรับผิดชอบครับ ยกตัวอย่างครับ เราเนี่ยขับรถไปนะครับ เกิดไปเฉี่ยวชนกับคนอื่นนะครับ เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยชี้ผลคดีนะครับ ย้ำให้ดีนะครับ ฟังตรงนี้ให้ดี เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยชี้ผลคดีมาแล้วว่าเราเป็นฝ่ายถูก เราเนี่ยจะต้องเรียกร้องกล่าวหากับผู้ขับขี่ที่เป็นฝ่ายผิดนะครับ ไม่ต้องสนใจครับว่าเขาเนี่ยจะมีประกันหรือไม่มีประกันนะครับ อันนี้ย้ำเลยนะครับ ถ้าเขามีประกันนะครับ หรือมีพรบเนี่ยให้เขาไปเรียกบริษัทพรบกับบริษัทประกันของเขามานะครับ มาเจรจากันต่อหน้าเจ้าหน้าที่ตำรวจ ย้ำนะครับว่าต้องมาเจรจากันต่อหน้าเจ้าหน้าที่ตำรวจ และทุกครั้งที่เจรจากันนะครับ ไม่ว่าจะตกลงสำเร็จหรือไม่สำเร็จนะครับ บริษัทประกันจะจ่ายหรือปฏิเสธเนี่ยให้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจท่านลงบันทึกประจำวันไว้ครับ เพื่อเป็นหลักฐานนะครับว่าเขาเนี่ยไม่จ่ายเราไม่จ่ายเพราะอะไร ในกรณีแบบนี้นะครับ ถ้าสมมุติว่าไม่ยอมกันเนี่ยเรื่องเนี่ยให้เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ ส่งมาที่อัยการครับ ให้อัยการฟ้องศาลให้ศาลท่านนะครับ เป็นผู้ตัดสินครับ ขั้นตอนจะเป็นแบบนี้นะครับ เราเนี่ยจะไม่ไปเรียกร้องกับบริษัทประกันเอาเองนะเพราะบริษัทประกันนะครับ เขาไม่ได้เป็นคนชนเราครับ เขาก็จะบ่ายเบี่ยงไปเรื่อยแหล้วครับ ติดนู่นติดนี่รอนู่นรอนี่ ฉะนั้นนะครับ ต้องเรียกร้องกล่าวหากับผู้ขับขี่ที่เป็นฝ่ายผิดครับ เรื่องแบบนี้เราต้องรู้นะครับ ไม่อย่างนั้นเนี่ยเสียเวลาครับ ไปตามผิดที่เป็นปีก็ไม่ได้เงิน ด้วยความห่วงใยผมอุดมศักดิ์ประกันภัย ถ้าเป็นเรื่องประกันภัยไว้ใจผม